สวัสดีครับ ผมเซลดิกนะครับศิริพรธุรกิจยนต์ครับสำนักสาขาพัฒนาการนะครับกรุงเทพกทมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเอ่อเป็น Isuzu นะครับ D-MAX X Series นะครับ สองจุดห้า ครับผมเป็นตัวแคปยกสูงสีขาวนะครับ เรามาดูภายในกันครับผม อ่าคันนี้นะครับรถใหม่มากนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเปิด อ่านะครับอ่ามีหน้าจอด้วยนะครับอ่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูรอบรถรอบคันกันนะครับผม อ่าครับท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ทุกอาชีพนะครับผมอ่าอาชีพค้าขายนะครับ รับเหมานะครับอ่าอาชีพอิสระนะครับ รับสดนะครับอ่าพนักงานนะครับ มีสลิปหรือไม่มีสลิปอ่าทักมาคุยกันได้นะครับผมท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับผมศูนย์แปดหกเอ่อศูนย์ ศูนย์เก้าหกหกหนึ่งแปดนะครับสามสองสามสี่ครับผม ครับสวัสดีครับผม